เข้ากล้อง โอเคครับ ก็ช่วงต่อไปเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว อ่าเมื่อกี้ก็ต่อจากเมื่อกี้เลยเนาะที่เราบอกว่าเออในการทำธุรกิจ balance เนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราให้คะแนนในความตั้งใจของตัวเราเองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอาละทีเนี้ยใครก่อน อ้าวมีคนชี้เริ่มที่มอสเลยก็ได้ครับถ้าเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดใครพูดเสร็จแล้วอยากให้ใครต่อก็เป็นสิทธิ์ของคนนั้นเลยนะครับเออโอเค
ก็สำหรับสำหรับผมเองก็ให้ให้ตัวเองแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะขอเหตุผลนะครับ
อืมเพราะว่า ตอนนี้ก็คือหันมาสนใจ balance มากขึ้นแล้วแล้วก็ตั้งใจทำทุกวันแต่แต่บางวันมันไม่ค่อยได้เนื้องานใช่บางทีเรากำหนดไว้แค่สองวันอย่างเงี้ยสามวันมันกลับกลายเป็นสี่ห้าวันเงี้ยก็จะเสร็จอืมมันเป็นเพราะเออเราแบบว่า เออยังไงเรายังโฟกัสได้ไม่ดีด้วยแล้วก็เป้าหมายเรายังอาจจะไม่ค่อยชัดด้วยอย่างเงี้ยครับอืมยังไม่ได้วางแผนงะงานกับพี่เลี้ยงด้วยอย่างเงี้ยใช่ใช่เราก็แบบยังแบบว่าเอ๊ะไว้ทำต่อพรุ่งนี้ก็ได้อย่างเงี้ยพรุ่งนี้ค่อยเสร็จก็ยังได้อะไรเงี้ยเรายังไม่เข้มข้นขนาดนั้นอืมก็เลยให้ไว้แค่ห้าสิบแต่คิดว่ามันกำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
นี่อ่ะปรบมือให้มอสด้วยครับ
สุดยอด
อ่าโอเคฮะเอาซาเอาซางเหรอเออโอเค
สำหรับซังนะครับตอนนี้ที่เอาเวลามาทำ balance แค่ที่การคำนวณของซังแล้วก็แค่สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีงานประจำอยู่เนาะและก็ยังห่วงกิจกรรมส่วนตัวอยู่ครับผมอย่างเช่นนอนแล้วก็แล้วก็เล่นสื่อแล้วก็ทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมันก็จะมีที่ที่แบบว่าสามารถเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นได้แต่แต่ก็ต้องวางแผนการทำงานหน่อยเนาะการการวางแผนกำหนดเป้าหมายให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นอีกอะครับครับตอนนี้ก็เนี่ยประมาณสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคาดก็เหมือนน้องมอสเลยคิดว่าจะต้องเพิ่มขึ้นอีกครับผม
อ่ะผมมือให้ซังนะครับต่อไปอ่ะอยากให้ใครพูดออกพัดเหรอ
อ๋อพี่ใคร
มึงไง
อ๋อโอเคก็
อ๋อ ตาเขม็งเลย
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ก็ส่วนตัวเนาะถ้าให้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
ก็มันไม่มีอะไรนอกจากบาร์ <laughs> ก็มีอย่างเดียวก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออาจจะเป็นพวกห้าเซนอาจจะเป็นพวกตอนช่วงเช้าเนี่ยอ่าตื่นสายแล้วก็ทำทำอะไรไร้สาระเยอะมากชงกาแฟชงอะไรเงี้ยใช้เวลานานไปแล้วก็เข้าห้อง
บาวคาเฟ่
แล้วก็เข้าน้ำนานอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนอีกห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะเป็นพวกระหว่างวันเนี่ยชแวบบ่อย
จะแบบไป
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็นั่งทำงานทั้งวันก็ประมาณนี้แหละ แมนครับ
นึกว่าจะข้ามเรา ก็ส่วนส่วนตัวผมนะ เอาจริงเดือนนี้ตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวอ่ะ ผมให้ความตั้งใจผมมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง อย่างอย่างที่บอกกับผมเนี่ย เวลาทำแล้วก็ทำ เวลาหยุดมันก็คือหยุดไปเลย อันนี้ก็คือก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ แต่เกิดนับแบบอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าผมมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตื่นมา หกโมงนะ รู้สึกว่า โอ้โห เนี่ยแหละ เราทำเต็มที่เหมือนที่ตอนเราทำแพลทินัมเลย แต่แค่เนื้องานจะแตกต่างไป แตกต่างจากตอนนู้น ตอนนู้นจะทำแค่เว็บ ยังไงเว็บทั้งวันวันหนึ่งอะเสร็จ มันเสร็จอยู่แล้ว อย่างเงี้ย ณ ตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้มันจะแบ่งเป็นการพัฒนาตัวเอง การฟังสื่อฟังอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ เนื้องานก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนตอนนั้น แต่ถามว่าเวลาทั้งวันผมทำเต็มที่นะ เอ่อ ผมจะแบ่งเวลาไม่ได้แค่งานอย่างเดียวเนาะ ในสมดุลชีวิตผมจะมีทั้งเรื่องจิตใจ แค่การนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรอย่างงี้ แล้วก็เรื่องของร่างกาย ผมออกกำลังกายเช้าและเย็นอะไรเงี้ย ผมอ่านหนังสือเล่มนึงนะ ผมบอกว่าสุขภาพ เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไร สุขภาพคือความมั่งคั่งอะไรเงี้ย คนรวยทุกคนสุขภาพดีทั้งหมด อืม ก็อินกับตรงนั้นมาเลย แล้วก็นานแล้วแหละ ก็เริ่มออกกำลังกายมาตั้งนานแล้ว อืม ส่วนตัวผมตรงนี้ก็คิดว่าเต็มร้อยถ้าผมทำได้อย่างงี้ทุกวันนะ เออ ประมาณนี้ครับ ต่อไป
ได้ยังไง
อ่ะ น้องพันธุ์ได้เรียงมาแล้ว
อืม
<laughs> โอเคค่ะ ถ้าตอนนี้ก็ให้น่าจะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่าเวลาที่ทำงานนะคะ เหมือนเหมือนกับถ้าบางวันเราดูหนังเนี่ย แต่อีกวันหนึ่งมาเราก็จะทำวันนั้นนะให้มันเต็มที่ไปเลยเงี้ย อืมทำให้มันเสร็จเงี้ยค่ะ จะไม่ทิ้งไว้ เออลงเว็บก็ทำเว็บวันนี้ก็ทำแล้วให้มันลงเลยอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ทิ้งวันอย่างเงี้ยเนาะ จะไม่ทิ้งให้ไปลงพรุ่งนี้หรือว่าอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ แล้วก็อ่าอีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะไปน่าเออน่าจะนอนอย่างเงี้ยเออช่วงนี้นอนเยอะ <laughs> นะคะก็นอนแล้วก็อาจจะไปเที่ยวด้วยอย่างเงี้ยเนาะเพราะอยู่นี่เออ
ก็ไม่ได้พูด
ใช่ค่ะก็ประมาณนี้
อ่า
ใครชวนน้อง
เดี๋ยวมา
ใครชวน
นี่ไง
ต่อต่อไปใครอ่ะ
ฮะ
ต่อไปใครพูด
ก็
ก็นี่ไงก็เรียงไปเลย
อ๋อเรียงเลย อ๋อ โอเค
อืมง่ายดิ
ก็สำหรับหนูเนาะถ้าหากว่าให้คะแนนกับในการทำงานของ balance กี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหพอมอสพูดมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์จึกเลย คือแบบโหกูไม่ได้เซี่ยวเลยแบบว่าสิบเปอร์เซ็นต์จะได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยคือเหมือนเราแบบเราไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่างาน balance อะงานมันก็เลยไม่เสร็จ มันก็เลยไม่เสร็จมันก็เลยค้างจริง ๆ แล้วอะเราก็เชื่ออยู่ว่าถ้าเราตั้งใจทำจริง ๆ เลยอะจริง ๆ แบบที่ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นอะวันเดียวเว็บมันต้องเสร็จอยู่แล้ว แต่เราอะไปสนใจแล้วโฟกัสเรื่องอื่นมากเกินไป แล้วก็สิ่งรอบข้างแล้วก็อย่างที่น้องพันธุ์บอกเลย สิ่งแวดล้อมที่อยู่เพื่อนที่คบ แล้วก็สื่อหลาย ๆ อย่างที่เราแบบไปเสพมันบางทีมาเสพจนลืมไปเลยว่าเอ้ยชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยเราติดเราเสพติดสิ่งนั้นไปไงเราก็เลยเหมือนหลงลืมเป้าหมายในชีวิตเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าอยาก จะต้องทำให้มันได้จริงๆอย่างเงี้ยคือมันมันเหมือนเวลาตอนเนี้ยคิดอยู่วันนั้นก็คุยกับพี่พัฒน์เรื่องเรื่องเงินเนาะก็แบบคิดอยู่ว่าถ้าเดือนหน้าเนี่ยกูยังขายไม่ได้อ่ะกูไปต่อไม่ได้แล้วนะคือแบบเมื่อวานโทรหาพี่พัฒน์อยากจะคุยเรื่องนี้แต่แบบก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่า balance อะให้ได้อยู่อะไรเงี้ยเห็นพี่พัฒน์ขายได้สามสิบชิ้นอะก็ยังเชื่ออยู่ว่าเออพี่พัฒน์ขายได้อะเขาก็ต้องทำให้กูขายได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะเชื่อพี่พัฒน์มากขึ้นแล้วก็จะทำงานแบบที่น้องพันธ์บอกเลยว่าให้มันเสร็จสมมติว่าเราเชื่อแล้วว่าวันนี้เราต้องทำให้เสร็จเราก็เชื่อเชื่อไปเลยว่าเออวันนี้เราทำให้เสร็จอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ไม่ผัดไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้
ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะลืมฟังเลย
สิบ
ไม่ถึงสิบเลย
สิบ อ๋อไม่ถึงสิบเก้า
ไม่ถึงเก้า
ครับ พอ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 แล้ว
อยู่กันได้สองคนนี้
อืมมีไว้ให้ลงทุนหน่อยอืมพี่บอยเลยครับ
ค่ะพี่ปอยให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
คือร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดยอด
ที่บอกร้อยเปอร์เซ็นต์คือทำงานอ่ะพี่ปอยส่งพี่เลี้ยงตลอดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามพี่ปอยลงตามเป๊ะๆแล้วพี่ปอยจะเวลาสำคัญพี่ปอยเป็นคนที่รักษาเวลามากค่อนข้างจะสำคัญกับเรื่องเวลาหรือแล้วก็คำพูดรับปากใครไว้แล้วอ่ะเราต้องทำให้ได้อ่ะแล้วอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องเวลาสำคัญสองการรักษาคำพูดสำคัญเรื่องที่สามก็คือพี่ปอยมาลงเว็บแล้วโฆษณาแล้วอ่ะแล้วพี่ปอยก็ต้องศักยภาพต่อไปเรียนรู้ต่อไปก็คือการปิดการขายถ้าเราไม่เจอลูกค้าเลยอ่ะเราไม่เจอประสบการณ์อ่ะแล้วเราจะเอาอะไรมาเก่งอ่ะเออมันไม่เก่งแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่จะประเมินตัวเราว่าเราเก่งหรือเราไม่เก่งเราพัฒนาหรือไม่พัฒนามันจะต้องเป็น step อีกก้าวหนึ่งอ่ะก็คือเป็นการเข้าใจเครื่องมือแล้วอ่ะเหมือนที่ทุกคนบอกเข้าใจเครื่องมือการทางการตลาดปิดลูกค้าปิดการขายอ่ะถ้าเราเจ๋งจริงเราเก่งจริงอ่ะกูต้องทำได้สิวะมันต้องทำได้แล้วก็พัฒนาในทุกๆด้านหนึ่งวันพี่ปอยนอนน้อยมากบอกเลยห้าทุ่มตีสามตื่นนอนสี่ชั่วโมงระหว่างวันพี่ปอยนอนแค่สิบห้านาทีตื่นมาทำเว็บต่ออย่างนี้แล้วทุกครั้งทำอะไรเสร็จพี่ปอยจะส่งพี่เลี้ยงส่ง ad เช้าส่ง ad เย็นถามพี่แมนได้เลยดูคลิปนี้ส่งเอออย่างเมื่อวานพี่ปอยไม่เข้าใจเรื่องเม็ดเลือดขาวมันทำงานยังไงวะเติบโตยังไงวะพี่ปอยไปหาใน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 สื่อเลยดูดูดูอ๋อมันเป็นอย่างนี้เว้ยมันเข้าไปกินอย่างนี้เว้ยมันเป็นสลามเว้ยมันดูดมันเหมือนเครื่องดูดฝุ่นไปจับตัวร้ายเว้ยมีหน้าทำไมพ่อพี่ปอยถึงเป็นมะเร็งทำไมพี่ปอยหายใจยากพี่ปอยรู้อยากรู้อะไรหาเลยข้อมูลตึ๊ดๆไม่เข้าใจอะไรหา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 แล้วให้มันจำไปในสมองเลยแบบนี้แล้วก็อ่านหนังสือฟังสื่อตามที่คนสำเร็จใน balance ทำอ่ะมันช่วยเราพัฒนาตัวเองอ่ะได้ค่อนข้างเยอะแบบนี้แล้วเราก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแบบก้าวกระโดดเลยมันก็ไม่แปลกเลยถ้าเราเริ่มเว็บแรกแรกได้สองสามสี่ห้าไปเลยแล้วมันไม่มีคำว่ากลัวแล้วอ่ะมันจะมีแต่ความมั่นใจในตัวเองที่จะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็หลงรักมันซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ปอยชอบอ่ะเราอยากทำสื่อโฆษณาอยู่แล้วอ่ะเราชอบอ่ะเรารักแล้วเรามาใส่สุขภาพอ่ะแล้วทำไมเราจะทำไม่ได้อันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่พี่ปอยทำพี่ปอยก็เลยให้ตัวเองร้อยเลย
โอ้โห
ต้องต้องถามพี่เลี้ยง ว่าจริงไหมต้องให้พี่เลี้ยงแชร์
โอเค อันนี้ก็คือแบบว่าเนี่ยได้ยินแล้วเนี่ยผมจะให้ทุกคนพูดก่อนแล้วผมอ่ะจะมีคำนี่คือคำถามแรกที่ผ่านไปเนาะก็มีคำถามที่สองที่ผมว่าเออดีอ่ะเดี๋ยวเริ่มวนที่มอสเหมือนเดิมดีกว่าอ่าที่สองประมาณว่าวันเนี้ยเราประเมินตัวเองมาแล้วแล้ววันเนี้ย เราทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยเราใกล้ชิด กันอย่างเงี้ยอยากอยากให้มอสอะลองเลือกมาสักคนหนึ่ง ว่าเขาประเมินเราซิ ใครก็ได้หรือคนที่ใกล้ชิดกับเราหรือใครก็ได้ที่เราอยากให้เขาอะประเมินคะแนนความตั้งใจของเราอะ
อย่ามองหน้ากู
อืม
เออแล้วก็
โหดร้ายว่ะ
โหดร้ายอ่ะ
แล้วก็ให้เขาบอกด้วยว่าเพราะอะไรถึงให้เท่านี้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วควรจะแก้ตรงไหนอย่างงี้ อ่ะมอสก็เลือกมาเลย
โคตรโหดร้ายเลย
อืมใครอ่ะ โหดร้ายทางไหนอ่ะ
ประเมินประเมิน
แรงมาก
ก็ให้ทำแมนนั่นแหละประเมินเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอด
เออ เออ
อืม
อ๋อถ้าถ้าให้แมนให้ให้แมนประเมินใช่ไหม อืมถ้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เอาแบบช่วงหลังๆนี่เลยแล้วกัน อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สักเจ็ดสิบแล้วกัน เออจริงๆถ้ามอสตื่นเช้ามาได้นี่นะ จะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าตอนเนี้ยมอสมันอะ ไม่รู้ว่าผมแล้วผมมองคนผมไม่ได้มองที่ผลลัพธ์หรือมองที่ความเก่งนู่นนี่นั่นอะแต่มองที่ความตั้งใจเนาะแล้วก็ความรู้สึกที่มันสัมผัสได้อะคนตั้งใจไม่ตั้งใจอะ เชื่อว่ามันสัมผัสได้อะคนเรามันรู้อยู่แล้วอย่างมอสเนี่ยถ้าตื่นเช้าได้นะผมแมนว่าทำต่อเนื่องอย่างเงี้ยสองสามเดือนนะแพลตินัมแน่นอนเลย
อืม
อืมความรู้สึกมันมาแล้วอ่ะพัดก็น่าจะรู้ไม่รู้นะนี่มันก็เออมันมันติดเรื่องนอนตื่นสายมันตื่นพอกันนะก็มันต่างคนต่างไม่รู้มั้งเออเพราะว่าเราจะไปก็เออเห็นมันนอนอึ้งงิ้งอึ้งงิ้งกันอยู่อย่างเงี้ยเออเออถ้ามันตื่นเช้าได้เนี่ย มันจะแบบพบความมั่นใจตัวเองมากขึ้นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย วิธีแก้ก็ไม่ไม่มีอะไรเลยลองตื่นเช้าให้ดูลองทำเป็นนิสัยไม่ต้องคิดอะไรเลยตื่นเช้า ลองตื่นมาแล้วลองเดินไปดูเปิดไปไปเปิดประตูบ้านก็ได้เดินออกไปก็ได้เออ
อืม
ให้มันตื่นขึ้นมาก่อนอ่ะเอาขอแค่นี้เลยแต่ก็สำหรับแมนอ่ะ อืมอ่ะก็ประมาณนี้ครับ อืม น้องพัดอาจจะมาไม่ไม่รู้นะว่าคำถามที่สองคืออะไร
อ่ะพูดมา
อ่างั้นเดี๋ยวให้ ให้สังเป็นคนพูดกันคำถามที่สองของแมนคืออะไรบอกน้องพัดหน่อย
ก็คือว่าให้คนที่ใกล้ชิดให้เราอะ
อืม
ใกล้ชิดกับเราที่สุดอะประเมินเราว่า ข้อแรกที่เราให้คะแนนตัวเองอะ
อืม
ว่ากี่ เปอร์เซ็นต์อะคนใกล้ชิดและก็คนใกล้ตัวที่เห็นกับเราทุกวันอะเขาจะให้เรากี่เปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เดี๋ยวลองยกตัวอย่างซังก่อนแล้วกัน
อืม
อ่า
พัชราครับ
อันนี้คือ
ให้ให้ประเมินใช่ไหม
พอพูด เออพอพูดใช้อะไรนี่นึกถึงแบบลานประหาร
<laughs> ไปลาก
กูรอมานานแล้ว
อ๋อ
ไปลากคน เครื่องประหารมา
เออโอเคโอเคก็สำหรับสังนะที่ที่นี่เป็น downline เนาะนี่ upline ก็ถ้าส่วนตัวเนี่ยถ้ามองในเอาความเป็นจริงเลยเนี่ย
อืม อืม
ประมาณ เปอร์เซ็นต์เดียว เพราะว่าที่ผ่านมาสองสามเดือนเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเข้า training
เออ
แล้วขนาดมาประชุมอาทิตย์ก็มาไม่ตรงเวลาแต่ยังมาก็ให้เปอร์เซ็นต์เดียวประมาณนี้แหละ
อืม
ใช่พอใช่ไหม
อืม
วิธีการแก้ไขด้วย
ก็วิธีการแก้ไขเนี่ยอันนี้ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนคือหนึ่งเนี่ยเป็นคนตรงเวลาก่อนแล้วก็สองเนี่ยก็ต้องจัดกัดพวกตารางงานตารางเวลาเนี่ยแล้วข้อสามเนี่ยก็ต้องความจริงจังได้แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าได้ข่าวว่าจะออกจากงานแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าทำตรงนี้ต่อไปอ่ะต่อให้ไม่ใช่ทำ balance อ่ะย้ายไปสิบที่อ่ะยังไงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอืมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครเชื่อมั่นในตัวเราอืมประมาณนี้แหละ
นะคะพี่ชิวบอกว่าโหดมาก
สุดยอด
ฮะฟังอยู่เหรอ
พี่ชิวเขาฟังอยู่
อ๋อสวัสดีครับพี่ชิว
เขาบอกว่าโหดมาก
ไม่สวย
ให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์โหดมาก
อืมใช่ไหม
อ่า
อ่ะแล้วมีใครพูดบ้างอ่ะ
แมนดีกว่า
ก็ประมาณ
มีคนพูดไปหมดยัง
ยังเพิ่งสองคน
เพิ่งเริ่ม
อ๋อพัดพัดให้ให้ให้แมนให้คะแนนใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
เออถ้าเกิดสำหรับแมนกับพัดเนี่ยพัดมันเก่งอยู่แล้วแล้วก็แมนชอบความคิดของพัดแล้วก็เรื่องของใจกล้าเนี่ยให้เกินร้อยอยู่แล้วเออแมนเนี่ยแมนเคยบอกพัดนะเฮ้ยวันทุกวันนี้ใน
อ๋อ
balance ใครจะแซงด้วยไม่สนใจเลยแต่ขอชนะไอ้พัดคนเดียวเนี่ยพูดก็เพราะว่าผมรู้ว่าไอ้พัดเนี่ยมันโหอนาคตอะมันทีมใหญ่โตแน่นอนเพราะว่ามันเป็นคนที่ไม่ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวล้มไง
อืม
เชื่อไหมถ้าอยู่กับมันตั้งแต่แรกมันรู้จะตายกี่ครั้งแล้วในธุรกิจเนี้ยไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไม่ว่าจะเป็นต้มผักน้ำต้มผักอะมันกินมาหมดแล้วนะว่ามันจะฟื้นคืนคืนร่างขึ้นมาอะไรเงี้ยเออมันโอ้โหใจมันได้จริงว่ะอะไรเงี้ยให้คะแนนพัดจริงๆอะแมนให้ประมาณ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันพัดมันจะติดเรื่องสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือตื่นสายแล้วก็เรื่องชอบแวบไปข้างนอกเหมือนที่พัดบอกนั่นแหละ
อืมใช่แบบแบบ
อ๋อ
มันเป็นกลัวเอ่อโรคกลัวห้องกลัวห้องทำงานอะเออถ้ารู้จะเข้าบ้านแล้วโอ้โหมันเซ็งแล้วอย่างเงี้ยจะจะไปถ้าได้ออกแล้วเขาจะออกไปเรื่อยวันนั้นจะไปซื้อรองเท้าให้ฉันรองเท้าฉันอะไรพาดูร้านมือสองอืมไปโกลบอลเฮาส์ไปเหมือนจะไปสร้างบ้านอะไปทุกที่อะไม่ได้อะไรด้วยคือให้ของได้ออกอะกลับมาถ้าเย็นมืดค่ำเอออ่ะหมดทำไงโอเคเนี่ยก็ให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าพัดมันรู้อยู่แล้วเป้าหมายคืออะไรมองไกลอยู่แล้วอืมก็ประมาณนี้ครับเออต่อไปก็เป็นแมนแล้วกันอืมแมนล่ะให้น้องพันให้คะแนนดีกว่าเออ
ให้คะแนน
เออ
ทำไมให้
เออ
นะ
อ่ะก็
อ่ะโอเค
อยู่ด้วยกันเยอะสุดแล้วไง
ได้ก็ให้คะแนนใช่ไหมก็อืมเพราะเหมือนเหมือนที่พูดแหละเวลาทำงานเขาก็ทำจริงจังอืมเพราะช่วงนี้เขาก็ตื่นเช้าเนาะตื่นเช้าแล้วก็ทำทั้งวันอืมก็เท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่
หนี หลบสายตา
เอาเท่าไหร่ดี
เออไอ้เท่าไหร่ล่ะนี่เอาไปเลยพูดไปเลยเออ
เออสักเก้าสิบห้าก็ได้
อ่
เนาะ
อืม
า
อืมอีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเหลือแบบว่าแบบแบบนิดนึงอืมก็มีกันทุกคนแหละแบบแบบอะเนาะ <laughs> เออก็น่าจะประมาณเนี้ยค่ะอืมเก้าสิบห้า
อ่ะโอเค
โอเค
อ่ะต่อไป
ก็ไม่มีใครแล้วก็มี
อ๋อ
ตัวเอง
คุยกันสองคนนั่นแหละ
แมนใช่ไหม เออคุยสองคนโอ
<laughs> ใช่
อืม
เคเพราะว่าเออนี่อยู่ด้วยกันจริงๆก็
อืม
ประมาณถ้าถ้าเกิดเป็นแมนมันก็ให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน แต่จริงๆไม่ได้ติดเรื่องอะไรก็แค่เรื่องตื่นเช้าอย่างเดียวแต่แมนไม่รู้ไงว่าคนอื่นให้ความสำคัญในการตื่นเช้าเออมากน้อยแค่ไหนแต่เวลาเราตื่นเช้าหนึ่งอ่ะผมว่าพี่ปอยจะรู้ดีเพราะว่าเวลาเราจะเยอะมากกิจกรรมเราจะทำอะไรได้แบบเยอะมากๆอ่ะ อืมลองแค่ตื่นแปดโมงกับตื่นหกโมงดูโหบางทีเราตื่นแปดโมงแป๊บเดียวมันเที่ยงแล้วยังไม่ทันทำอะไรนะแต่เราตื่นหกโมงบางทีเราได้ออกกำลังกายได้นู่นได้นี่ได้เช็คสถิติได้อะไรเงี้ยหลายอย่างเวลาในในวันนั้นมันเหลือเยอะมากอะไรเงี้ย อืมจริงๆน้องแพนเขาตั้งใจอยู่แล้ว เออหลังๆก็คือผมก็ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเป็นการจัดเวลาใหม่คือผมจะดูหนังสี่ทุ่มอะไรเงี้ย เออเขาก็ไม่ก็ไม่ได้ดูนะเขาก็นั่งทำงานของเขากับมอสเนี่ยเออเห็นตั้งใจกันสองคนแล้วก็เออดีแล้วก็ดูสบายเลยเออ <laughs> นั่นแหละก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเรื่อง ที่แบบถ้าดีขึ้นจริงก็ลองตื่นเช้าดูอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบทำอะไรได้เยอะแล้วก็เรื่องความมั่นใจตัวเองอะไรเงี้ยความรู้สึกมันได้หลายอย่างในการตื่นเช้าประมาณนี้ครับ
ได้
ต่อไปซอฝนเอาลานประหารลานประหาร
ถึงตาหนูแล้วนะ อนุ
อ่าเรื่อง
ขึ้นมา
จะเดี๋ยวก่อนขออนุญาตขออนุญาตเขาบอกว่าถามได้แค่คนเดียวเหรอ
เรื่องเรื่อง
เออคนเดียวเลือกเอา
อืม
แล้วถ้าเกิด
ใครใครก็ได้
เราอยากถามทุกคนเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้อ่ะ
มันจะเลอะเทอะไป
ไม่ใช่เพราะว่าทุกคนไม่รู้ว่าฝนทำงานยังไง
อืม
เอาคนเดียวอ่ะ
เอาคนเดียว
อืม
อืมแบบคนเดียวอ่ะ
มันจะมีคนอื่นด้วยเหรอมีสองของขอสองคนได้ไหม
ไม่ได้
เอาเอาคนเดียวดีกว่าให้มันเหมือนกัน
เอาคนเดียว
อืม
เหรอ
อืม
อืม
แค่คน
เขาไปถามเอาที่หลัง
แบบว่าเราอยากให้ใครประเมินเรา
เออ อืม
หรือใครใกล้ชิดเราว่าสุดให้เขาให้คะแนนเราซิเพราะอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
อืม
พัชระ
อืม
สไลด์เดียว
อ้าวลงประหารเปิด
คิดก่อน
พัชระ
คิดวิเคราะห์ก่อนนะ
คิดไม่ออก
เช็ดเลือดเลยมึงทีนี้
อืม สำหรับฝนเนี่ยไล่ตั้งแต่เช้าก่อน
กูใจเย็นๆนะ
จะจะวิเคราะห์ไปเป็นขั้นตอนไง
น้อง
อ๋อ
เหมือนเหมือนเราวิเคราะห์เหมือนวิเคราะห์ซ้ำนี่แหละก็คือถ้าเกิดเป็นฝนเนี่ย ถ้ามองจากตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าขอตัดไปกันเพราะฝนมาทำงานก็ประมาณ เก้าโมงเนาะฝนไปกลับมาอะไรเงี้ยก็เก้าโมงเก้าโมงมาสิบโมง สิบเอ็ดโมงทำกับข้าว เอาถ้าให้ตีเวลาฝนอะเป็นเปอร์เซ็นต์อะก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ใช่เพราะว่าฝนทำงานแต่ฝนอะคิดเยอะไง
อืม
งานเลยออกมาช้าอะไรเงี้ยแต่ฝนทำงานไงแต่ระหว่างทำเนี่ยอาจจะมีแบบว่าดูไลฟ์สด เล่นโทรศัพท์ตอบแชทอะไรไปด้วยไงซึ่งตัดค่าตัดข้อนี้ไปได้อะอันนี้ก็จะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฝนทำงานจริงๆแต่ว่าติดเล่นโทรศัพท์นี่แหละถึงพูดตลอดเลยว่าโทรศัพท์ปิดปิดเครื่องไปเลยอย่าเล่นอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าก็ที่นั่งข้างกันตลอดไงก็คอยชะโงกดูอยู่ว่าทำอะไรทำอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าชะโงกปุ๊บปัดทิ้งปุ๊บเปล่าอันนี้ไม่รู้ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้อืมแต่ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ก็ถ้าตัดเล่นโทรศัพท์ออกไป แล้วก็เล่นโซเชียลตอบแชท แล้วก็เรื่องโกหก ออกไปเนี่ยจะดีมากเลย อืม
โกหกเรื่องอะไรบ้างคะ
ไม่รู้ ไม่อยากพูด ก็ประมาณนี้แหละ
มองไปแผ่นได้ครับ
อืม
อ่ะพี่ปอยเนี่ย
คนสุดท้าย ก็ต้องเลือกพี่แมนเนาะเพราะคุยกับพี่แมนคนเดียวไม่ได้คุยกับใครเลย
อ๋อ ได้ได้
แล้วคนทุกคนไม่รู้ว่าพี่ปอยทำงานยังไง
ใช่ใช่
ไม่รู้
ถ้าถ้าเอ่อพูดถึงเรื่องความเก่งหรือความรู้หรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นพี่ปอยผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่าเพราะว่าทุกตีห้ามาแล้ว ส่งมาแล้ววันนี้ทำอะไรทำอะไร
สุดยอด
ฟังสื่อเสร็จแล้วนะ
ตีห้านะ
ตีห้าครึ่ง หกโมงประมาณเนี้ยฟังสื่อสรุปมาแล้วสิ่งที่ชอบไอเดียอะไรไปปรับใช้นี่
อืมตีห้านะ
ใช่
สุดยอด
เขาตื่นตีสามครึ่ง
โอ้
<laughs> แล้วเขานอนห้าทุ่มคิดดู
นอนห้าทุ่ม
อ่ะ
ใช่
ก็ร้านค้าออนไลน์ก็ปิดห้าทุ่ม
ปิดห้าทุ่ม
ก็เป็นคนเลือกเอง
อืม อืม
อืมยังบอกว่าเขาเป็นคนอัปเดตตามงานตัวเองอ่ะมันตามธุรกิจตัวเองมันตามชีวิตตัวเองอ่ะมันไม่ใช่ ว่าธุรกิจนี้โอ้ต้องมีคนคอยมาตามนะเออพี่ปอยเขาเข้าใจเรื่องนี้ เออซึ่งผม ความตั้งใจผมบอกมานานแล้วพี่ปอยอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าทำแบบนี้ได้ต่อเนื่องนี่คือผมว่ายังไงก็สำเร็จอยู่แล้ว
ในหนังสือบอกว่าหกเดือน
หกเดือนใช่ไหมอืมลองทำมันดูหนักๆดูอ่ะ
หกเดือน
เออหกเดือนนี้น่าจะ น้อยๆก็แพลตินัมเนาะ
ใช่
อืมนะครับ ก็ความตั้งใจไม่มีใครเกินแล้วเพราะว่าโอ้โหตื่นเช้า แล้วก็พี่ปอยเป็นคนที่ เอาจริงก็ไม่ได้แบบเรียนรู้ ถามเรียนรู้เร็วไหมมันประมาณมันชอบไปผิดทางมากกว่า
ใช่
เออแต่พี่ปอยเขาก็ จะไม่ไม่ไม่ได้น้อยใจไงก็เอาตรงนั้นมาแก้ไขตรงไหนไม่รู้ก็ ก็จะเอามาแก้ไขรีบแก้ไขแต่บางทีเหมือนที่บอกอะชอบไปผิดทางบางทีถ้าย้อนไปตอนแรกๆเลยเงี้ย ทำ Google ไม่ได้เงี้ยเขาก็ไปซื้อหนังสือ Google มาอ่านเงี้ยโอ้โหแล้วแล้วผมก็ไม่เคยอ่านแล้วแล้วมันจะได้เป็นหนังสือเล่มหนาขนาดเนี้ย
เหรอ
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยไปอ่านเออประมาณว่าแบบ มันจะอยากจะแก้นะแต่มันไปผิดทางแต่หลังๆเนี่ยก็คือมันเริ่มถูกทางขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ย ก็เนี่ยพี่ปอยทำอย่างนี้ต่อเนื่องอ่ะสำเร็จแน่นอนนะก็ประมาณนี้ครับ อ่าก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละ
อืม
สุดท้ายเดี๋ยวเรามา after กันเดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดอัดก่อน
ตอนนี้เมื่อกี้ไม่ after เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวลืมบันทึก